วิธีใช้งานระบบ ในการเข้าไป บันทึกข้อมูลผู้ได้รับเกียรติบัตรนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ระบบเกียรติบัตรนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับ หน้าลงทะเบียนนี้สำหรับ คุณครูนะครับ ส่วนหน้าเกียรติบัตรนี้สำหรับนักเรียนที่จะเข้าไปโหลดเกียรติบัตรหรือผู้ปกครองหรือคุณครู ในส่วนของคุณครูครับ หน้าลงทะเบียนก็คลิกนะครับ username จะเป็น SCI 2025 password จะเป็น อนุบาล SCI อนุบาล SCI นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบแล้วก็รอสักครู่นะครับ โอ้ขอโทษครับ ผมเข้าไปในนี้ Safari ไม่รองรับแป๊บนึงนะครับ SCI นะครับ SCI 2025 อนุบาล SCI ปึ๊บรอสักครู่ครับ ระบบก็จะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คุณครูก็เพิ่มข้อมูลนักเรียนนะครับ สมมติว่าเด็กชาย ชื่อ เด็กชาย เดชา เฉลิมสุข ระดับชั้นป.ไหนครับสมมติป.6 รางวัลที่ได้รับรางวัลอะไร ชนะเลิศ รองชนะเลิศ ชมเชย ถือว่าชนะเลิศ กิจกรรมอะไร ประเภทยิงแม่น จากนั้นก็บันทึกนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ มัน เสร็จแล้วข้อมูลก็จะโชว์ที่หน้า ถ้าสมมติว่าคุณครูผิดนะครับ พิมพ์ผิดก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ อย่างเช่นลืมคำนำหน้าชื่อหรือชื่อตกชื่อหล่นก็แก้ไขแล้วก็บันทึกข้อมูลใหม่นะครับ หรือว่าถ้าผิดทั้งหมดเลยก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วถ้ามั่นใจนะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับ มั่นใจว่าข้อมูลถูกแล้วนะครับ ก็กดสร้างเกียรติบัตรครับ นะครับ ก็กดสร้างเกียรติบัตร ก็รอสักครู่นะครับ เพราะว่าระบบก็จะสร้างเกียรติบัตรให้นักเรียนคนนั้นนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ พอมาถึงขั้นตอนสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถดูเกียรติบัตรได้ แต่ถ้าถึงขั้นสร้างเสร็จแล้วข้อมูลยังผิดอีกนะครับ ก็มาแก้ไขแล้วก็กดสร้างใหม่นะครับ พอสร้างเกียรติบัตรเสร็จต้องการลบได้ไหมก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าของคุณครูที่ต้องจัดการนะครับ อย่าลืมอย่าไปหลงลบของกันนะครับ ใครที่ได้ username และ password ไปก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ ส่วนของหน้าของดาวน์โหลดเกียรติบัตรก็สำหรับนักเรียนหรือครูหรือผู้ปกครองนะครับ ระบบก็จะ report ออกมานะครับ report ออกมาในช่วงประมาณหลังจากที่เราเพิ่มข้อมูลไปแล้วนะครับ 5 นาทีนะครับ 5 นาที ถึงจะ refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรนะครับ ส่วนการป้อนข้อมูลในการค้นหาก็ค้นหาผ่านชื่อได้ หรือนามสกุลก็ได้ หรือคำใดคำหนึ่งก็ค้นหาเจอนะครับ ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าใน Database ยังไม่มีนะครับ เพิ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ